สีคล้ายๆกันหมด swatch สีลิปออย Love Potion รุ่นใหม่ทุกสีที่ฟ้าอันมี เขาบอกว่าคอลเลกชันเนี้ยสีคล้ายๆกันหมดจริงเหรอ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มที่เบอร์ ศูนย์ศูนย์ ที่ทุกคนวอลแวร์กันมาก เห็นอะไรปะ ฉันได้ secret หุยกลิ่นไม่เหมือนคอลเลกชันรุ่นก่อนนะเนี่ย feel ลิปเปลี่ยนสีมี glitter เบาๆ ตอนแรกมันจะใสๆแล้วก็มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มเบอร์ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์หนึ่งแกอันนี้ชมพู feel nude กะปิเบาๆอะ เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์สองค่ะ คือเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าสีมันคล้ายๆกันหมด เบอร์สองค่ะ เบอร์สี่ค่ะ เริ่มไม่คล้ายกันแล้วนะจ๊ะ เบอร์สี่ค่ะ เบอร์เจ็ด glitter ชมพูอ่อนสะใจมาก เบอร์เจ็ดจ้ะอันนี้ทาไปโรงเรียนได้ เบอร์หกจ้ะแอบสลับกับเจ็ดนิดหน่อย ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องเรียง อันนี้คือสีเชอรี่แก เบอร์หกสีเชอรี่สวยมาก เกือบสุดท้ายแล้วจ้ะ เบอร์แปดชมพูส้มๆหน่อย เบอร์แปดนูดส้มเวอร์ สีสุดท้ายเบอร์เก้าเป็น feel สีเชอรี่ แต่ว่ายังมีความใสๆอยู่เวอร์ เบอร์เก้าจ้า ส่วนตัวที่ฟันชอบมากๆเลยนะ คือเบอร์ศูนย์เบอร์สี่แล้วก็เบอร์หกส่วนที่เขาว่าสีคล้ายกันไม่คล้ายนะ สีต่างกันเลยแกดูเนี่ย แล้วพวกแกกดทันสีไหนกันบ้างล่ะอย่าลืมเอามาอวดกันด้วยนะ